สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับทริปนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะ และเนื่องจากว่าเราเดินทางมาถึงที่ระยองก็เย็นมากๆแล้วนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะพักโรงแรม B2 นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ราคาไม่แพงค่ะ พอมาถึงนะคะ ก็ไปแจ้งชื่อเสียงเรียงนามกันก่อนนะคะ ห้องพักที่เราเลือกวันนี้นะคะ เป็นห้องสำหรับพักสามท่านนะคะ ภายในห้องก็กว้างขวางสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ห้องนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หารกันสามคนก็ตกคนละ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ ฝนตกพายุเข้าค่ะ เราก็เลยไม่สามารถไปนั่งริมหาดได้นะคะ เลยจัดบุฟเฟ่ปิ้งย่างในตัวเมืองระยองค่ะ คือร้านหอมมีนะคะ ซึ่งเป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อโคขุน เสิร์ฟพร้อมกับซีฟู้ดจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้แค่ในราคา สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ พอตอนเช้าเราก็ขับรถไปยังสวนละไมนะคะ ธรรมชาติสองข้างทางเต็มไปด้วยสวนทุเรียน สวนเงาะ แล้วก็สวนมังคุดค่ะ เราใช้เวลาขับรถจากในตัวเมืองระยองมาถึงที่สวนละไมประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ พอมาถึงที่สวนนะคะ ก็เดินไปยังจุดจำหน่ายบัตรค่ะ เนื่องจากว่าเราจองมาแล้วนะคะ ก็ไปแจ้งชื่อแล้วก็รับ wristband เอามาคล้องที่ข้อมือค่ะ จากนั้นก็เดินไปขึ้นรถรางได้เลย พี่เขาเตรียมไว้รอเราแล้ว เพื่อที่จะพาเราไปยังจุดต่างๆภายในสวนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเงาะโอเคค่ะ
สวนเงาะเป็นเป็นสถานีแรกที่เราจะแวะกัน ก็คือเด็ดกินจากต้นได้เลย แต่ว่าห้ามหักกิ่งนะคะ ดูนะ พี่ปิ๊งจะบอกเอ่ออย่างเป็นความรู้ก็คือว่าเราต้องกินสีแดง <laughs> ใครก็รู้ไหม
มา นี่ ทะเดม
อ้าว
อย่าเด็ดนะ
แล้วกูจะเอายอดยอดยอดนี้ยังไง
เด็ดนี่คือกล้องร่วงเลยนะนี่
อุ้ย นี่ นี่ก็แดง เป็นไงหวานป่ะ
อ่า
ทุกคน อันนี้มันคือความฝันเราเลยเนาะ
อือฮึ
ว่าการที่จะมากินบุฟเฟ่ต์ผลไม้อะ เลือดจากต้นอะ
อืม
อืม หวานอะนี่ต้องทิ้งทิ้งลงนี่ได้เลยค่ะ มันก็เป็นปุ๋ย
อืมโอเคอ่ะ
ไปทุกคนไป
เดี๋ยวนะบุฟเฟ่เพิ่งกินลูกเดียวเอง
ฮะ ไม่ไปเถอะไปหาลูกแดงๆ
ไปต้นอื่นใช่ไหม
ตอนเนี้ยเอ่อถ้าเราไม่เหมือนมาหาเงาะเลยค่ะเหมือนมาเก็บเห็ด <laughs> มีเห็ดด้วยทุกคน ความรู้สึกความรู้สึกเหมือนในค่ะนี่ค่ะ
มา โอเค
ดูในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยแดงแต่รสชาติหวานมากเลยนะ โอ้
อือหือ
ยทุกคนเอาเอาเอากินก่อน อืม แต่เราตัดทุเรียนเออตัดกำลังไม่ได้เยอะ
โอเคใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตัดกำลังไม่ได้นะเพราะว่ามันยังมีทุเรียนอยู่
อือหือ เป้าหมายหลักของเราคือทุเรียน
เขาว่า ใช่ ให้เรากินเงาะตอนเนี้ย บอกเลยเราจะอิ่มเกินไป
อือหือ
เรากินเถอะครับ
โอเคครับไป
คนดูสิมันจะติดพื้นอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่มาของนั่งกินเงาะนะคะเพราะว่าเนี่ยเราก็นั่งชิวๆตรงนี้เนาะแล้วก็เออเด็ดกินเด็ดกินอำนวยความสะดวกจริงเก้าอี้ตรงนี้บอกเลย เงาะมันก็เข้าใจโน้มมาหาเราเนาะ ทุเรียนค่ะทุกคนจะได้ทุเรียนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวิ่งแบบไม่คิดชีวิต
ฉันเห็นทุเรียนแล้ว
<laughs> พี่ วิ่งนี่เหมือนกับเขาจะให้ทานตรงนี้เนาะ
โอ้ my god ทุกคนทุเรียนทุเรียน
ไหนดูสิ
ทุเรียนจริงๆ
โอ้
เออ
ทุเรียนเป็นๆ
ทุเรียนเป็น
<laughs> ทุเรียนเป็นๆทุเรียนจากต้นเลยจ้า
ไม่ทุเรียน พี่ยิมจะบอกว่านี่คือทุเรียนตัวเป็นๆไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน่แต่อย่างใด
<laughs> ใช
นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ย
อืม
มันเยอะมากนี่เต็มต้นเลยทุกคน
ไหนไหนไหน โอ้โห ต้นนั้นมีแบบว่าเยอะมากเลยอะ โอเค อือหือ
ถ้าเดินดีๆอ่ะ ถ้าพี่บิงเดินไม่ดูอ่ะแล้วเฉาะเข้าอย่างนี้เลยนะครับ
เอ้ยพี่ปิงกับรูปนี้เลย
ไม่ โอ๊ย โอ๊ย น้ำปักจริงทุกคน
ต้องถอยมาไกลๆแล้วก็วิ่ง ใส่อย่างนี้
พลอยเคยโดนเปลือกทุเรียนตบไหมล่ะ
เป็นคำแนะนำจาก น้องพลอย เฮ้ย น่ารัก
เป็นเล่นไปปิงพูดจริงนะเดินมานี่หัวเป็นรูได้ค่ะ แหลมมากต้นงิ้วยังยอม
อือหือ ทุเรียนจากสวน
เป็นร้อยร้อยต้นน่ะ
เยอะมากเลยเนาะ
ทั้งภูเขานี้ทั้งภูเขาเลย
อืม โอเค
ทุเรียนหมดเลย
งั้นเดี๋ยวตรงนี้เขาไม่ให้ทานตรงนี้เนาะ เขามีจุดให้เราไปทาน
เสียดายเราลืมเอาลืมลืมเอามีดมา
เดี๋ยวก่อนจะบอกเลย โอเคไปหาทุเรียนกินกัน
ไปค่ะ ไป ไปค่ะ มาถึงแล้วทุกคนตอนนี้เนื้อตัวสั่นขนลุกไปหมด แบบพอพอเอาเข้าจริงๆโอ้ my god ทุกคน
นี่ล้างท้องมาเลยนะวันนี้
เราจะบอกว่าเราอ่ะเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวานเนาะพี่ยิมเนาะ
ใช
ในการเตรียมท้องมากินทุเรียน
่ อือฮึ
นั่นก็คือการกินบุฟเฟ่หมูกระทะฮะ พากันกินบุฟเฟ่หมูกระทะถึงห้าทุ่ม แล้วตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบอิ่มๆอยู่
โอเค
เขาบอกว่าแต่แต่ดูได้นะเราอยากได้แบบกรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
แตะแตะได้ หืม
ลองแต่ดูสิ
อันนี้คือทานได้เท่าไหร่ก็คือเต็มที่เลยใช่ไหมคะ หยิบได้ตลอดทุกคน
หมายถึงว่าเราจะทานทั้งร้อยจานนี้ก็ได้
ได้ค่ะ น้องหนิง นี่ได้ละไก่ฉีก
เขา น้องน้องพูดแล้วนะว่าได้อะ พี่กินพี่กินจนเป็นไข้ตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
โอ้ย ขอเลือกก่อนนะทุกคน
ใช่
จริงๆอ่ะเขามีข้าวให้ทานแต่เราไม่ได้สนใจข้าวเลยพอมาถึงโรงรถก็ พุ่งตรงมาที่ทุเรียน
โอเคพี่ได้ละสอง อ่ะน้องหนิง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องหนิงกำลังน้องหนิงกำลังเฟ้นหา นี่ค่ะน้องหนิงก็ได้แล้วอ่ะตอนนี้เราเอาคนละสองก่อนเหรอ
โอเคค่ะ
ได้แล้ว
ตรงนี้ก็จะมีคนปอก
อ๋อก็นี่ไงพี่เขาบอกอยู่ข้างหลังแบบว่า
อือฮึ ปอกตรงนั้นเลยนะ สดๆ แล้วก็ส่งมาเสิร์ฟตรงนี้เลยจ้าทุกคน
นี่ไงน้องคนนี้ก็จะเป็นคนเติมสต็อก
อือฮึ
<laughs> พอวางปุ๊บก็วางปั๊บ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
อ่า
ดูไหมเดินดูไหม เขาก็จะมี
ทุกคน ทุเรียนมันยังไม่สาแก่ใจก็มาเจอข้าวเหนียวทุเรียนอีกเด้อ
ข้าวเหนียวทุเรียน อือหือ
โอ้ my god
ทุกอย่างไม่อั้น
แม้แต่ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้
ก็มา
ใช่ โอ้โหน้องหนิง
เออ
ขนมจีบซาลาเปา
ไม่เราควรจะกินข้าวก่อนหรือเปล่า ไม่กินข้าวเหรอ กินทุเรียนเลย ไก่ทอดขนมจีนน้ำยาป่าแกงเขียวหวานไก่
อือหือ
ส้มตำสั่งได้เลยนะคะตำไทยตำปลาร้ามีนะ
ค่ะ ทุกคน
อืม
มันมีส้มตำด้วยอ่ะ
คะ
อุ๊ย
ยังไงก่อน เราต้องไม่ทิ้งวัตถุประสงค์ของเราทุเรียนก่อนปะ
เริ่มทุเรียนเลยเหรอ
ไม่ใช่
ข้าวเคิลก็ไม่กิน อ่ะ นี่เขามีตะกร้าค่ะ อุ้ย พอวางตะกร้าปุ๊บมันก็ลงมาเลย เดี๋ยวฉันจะเลือกเธอนะ เราเป็นคนน่ารักเราเอาตะกร้าสีชมพู เพราะเราคือน้องเพ้ง โอ้โห แล้วอย่างต้นอย่างบนต้นเมื่อกี้อย่างเขียว จริงๆแล้วสีแดงๆมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว เขาเด็ดมาแล้วทุกคน
ทุกคน มาแล้วผลไม้ที่เรารอคอย อ่ะมานี่จ้าก่อนจะทานอาหารนะจ้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องฉีดไว้ค่ะ เดี๋ยวกรมอนามัยเข้า
ใช่อันนี้เป็นแบบที่ว่า ฉีดจานอาหารได้
เขาเป็นสปอนเซอร์เราไหม
ไม่เป็นค่ะแต่ว่าใช้ดีนะทุกคนไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ นั่ง มาพร้อม อุ้ยอันนี้ก่อนเลยอันนี้ก่อนเลยอันนี้ก่อนเลย อยากให้ดูเนื้อมากเลยอ่ะ อ้อทำยังไงดี
มา
มาพี่ก็ไก่ฉีกยิ่งกว่าไก่ เค เอฟ ซี อีกเนี่ยตอนเนี้ย
แบบว่าเนื้อมันฉีกออกมาเป็นไก่ฉีกอย่างนี้เลยจริงๆนะ เข้ามาดูจี้ นี่ โอ้ my god
ไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ อือหื
เม็ด เม็ดแก่มาก
อ อืม
บ่งบอกถึงความหวาน เปิดมาเจอเม็ดก็รู้เลยว่ามันหวานอ่ะ
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
อ้าว
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ให้ฉันรอฉันได้อะไร
อืม ดีอ่ะ
<laughs>
อืม
เรา เราปักหลักกันอยู่ที่นี่แหละเนาะ
กลับไปเลยนะไม่ต้องรอพี่นะ
ใคร ใครจะกลับ <laughs> ฉันอยู่ในรายการ กินแหลก
อือหืออือหือ
ตอนแรกอะนะ บอกตรงๆนะว่า หนิงคิดว่าอะไรรู้ป่ะ คิดว่ามา ก็คงจะมีแต่อันสุกๆ ที่มันสุกเกินไปอะ
ใช่คิดเหมือนกัน
แบบเหมือนแบบมันเกินเวลาแล้วเขาเลยมาจัดทำบุฟเฟ่ต์แน่ๆ
อ้ายอีนี่มันร้ายให้ถึงหน้า ตบมันดีไหมคะเนี่ย
โอ้โห ความคิดกูร้ายกาจขนาดนี้เลยเหรอ
คือ
จริงๆอ่ะ มันคือกำลังดีที่เราแบบว่า ตามหาเลยอ่ะ
อืมหือ อือหือ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆทุกคนอืมดูเนื้อ กินทุเรียนยังไม่ทันถึงครึ่งท้องเลย น้องหนิงจัดขนมจีน <laughs> ไก่ทอดแล้วก็ส้มตำค่ะทุกคน
เราเดินเข้ามากินน้ำยาแกงเขียวหวาน น้ำยาป่ามันหอมแบบหอมหวนน่ะ
แล้วเขาทำอร่อยมากเลยนะ เขียวหวานนี่คือแบบว่าเข้มข้นมาก
น้ำยาป่าก็แซ่บมาก เราก็เลยจัดมาเนี่ยค่ะ ยังไม่พอส้มตำไก่ทอดมาอีก เริ่มเริ่มหนักแล้วนะพวกเรานะเริ่มหนักแล้ว ก็คือจะบอกว่าใครที่มาระยองอ่ะ มันไม่ได้มีดีแค่ที่ทะเลนะ บุฟเฟ่ผลไม้เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเขาเปิดทั้งปีเลยเขามีที่พักด้วยที่พักที่นี่เป็นรถบ้านที่เราขับผ่านมาเห็นไหม เป็นวิวแม่น้ำเลยนะ
น่าพักมากๆอ่ะรถบ้านอ่ะ
และที่สำคัญวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเอาทุเรียนลงบุฟเฟ่
อือหือ
สาวกทุเรียนแบบพวกเรารีบจัดมาตั้งแต่วันแรกเลย
ได้รูปคู่กับทุเรียน ท่ามกลางสวนทุเรียนไปลงโซเชียลอวดเพื่อนๆ
อืม ใช่ฉันฉันมาก่อนนะฉันกินบุฟเฟ่ทุเรียนฉันคุ้มต้องเอาไปอวดลง เฟซบุ๊ก นิดนึง แต่ต้องบอกอ่ะบอกราคาเพื่อนๆเลยไหม
อือฮึ
ก็คือราคาอ่ะมีสองราคาค่ะ เขาแยกเป็นเซต A แล้วก็เซต B เซต A เนี่ยแปดร้อยห้าสิบก็คือจัดเลยทุเรียนอยากกินร้อยจานกินเข้าไปกินได้ไม่อั้น
อือฮึ อืม อือฮึ
แต่ว่าเซต B สำหรับคนที่ไม่ชอบทุเรียนมากินผลไม้อย่างอื่นก็มีกับข้าวเหมือนกัน
อือฮึ
สามร้อยห้าสิบบาท สมมติพี่ยิมไม่กินทุเรียนพี่ยิมก็ไปกินที่เซต B แต่ว่าถ้าคนที่มากับพี่ยิมอยากกินทุเรียนล่ะนั่งด้วยกันได้เซต
อืม
B ก็ซื้อทุเรียนเอาใช่ก็คิดค่าทุเรียนเพิ่มเขาก็เปิดเป็นรอบนะคะมีสามรอบก็คือเก้าโมงถึงเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสามบ่ายสามถึงหกโมงเย็นอย่างละสามชั่วโมงไปเลยจุก
แยกต่างหาก อืม อือฮึ อือหือ
ๆเนี่ยตอนนี้เราก็จัดมา ผลไม้มีเยอะมากเลยเนาะ
ราคานี้นะ บอกเลยว่า ทานแค่ทุเรียนอ่ะ ก็คุ้มแล้วอ่ะทุกคน ถ้าสมมติว่ามาแบบว่าช้ากว่านี้ก็น่าจะได้กินมังคุดคู่กับทุเรียน
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ไม่มีมังคุดไม่เป็นไรเราได้เตรียมน้ำแข็งไว้แล้ว <laughs> มีฤทธิ์เย็นเหมือนกันเย็นจัดๆเลยกินคู่กันไปไม่ใช่เอาสาระนิดนึงเขามีนี่จ้าน้ำเก๊กฮวยมาดับร้อน
อันนี้เก๊กเก๊กฮวยจริงๆใช่ไหม
เก๊กฮวยไม่มีฟอง <laughs> หลังจากที่ไปบุฟเฟ่เก๊กฮวยมาก็งงงวยหลายอย่าง อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยจริงๆนะคะ
อือหือ
สำหรับคนที่แบบว่ากินนะเดี๋ยวจะไปร้อนในเอา
ดับร้อนอือหือ อือหือ
อย่างพวกเราวันนี้
อือหือ
อืม บุญกันก่อน เพราะว่า เวลาของเรายังอีกยาวไกล
ใช่ขอนั่ง
เรากินทุเรียนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
โซยทุเรียนไปเรื่อยๆ
ขออภัยสาวกทุเรียนด้วยนะคะ
อือหือ
พวกเราคือ กลุ่มแรกที่ได้มา <laughs> สวนละไม
ฟินมาก
นี่ก็คือฟาร์มแกะ
ซึ่งก็อยู่ในสวนละไมเช่นกัน
ส่วนละไม มันก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่เหมือนกันนะ หลังจากที่พี่ปิงอ้วกเรียบร้อยแล้วก็ <laughs> มาให้อาหารแกะกันเถอะครับทุกคน ทดสอบความซื่อสัตย์ค่ะ วางกล่องไว้ให้ ให้เราใส่ตังค์ ซึ่งเราก็ไม่ต้องใส่ <laughs> ไม่ได้เหรอ ถามหาความซื่อสัตย์กับเรา
จากคนดีๆอย่างเรา
ไม่มี
<laughs>
นี่ยี่สิบบาทสุดท้ายแล้วนะ เงินเดือนนะออกได้แล้วไหมอ่ะ
ปิ๊ง น้องจะอิ่มไหมดูมีเป็นร้อยตัว
โอ้ยเงินกูยิ่งน้อยๆอยู่
ใส่ไปอีกสิบบาท
เออเหรอ
<laughs>
งก
ใส่ไปหนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อย
งก งกกว่าเราก็คือเจ้าของช่อง
<laughs>
สั่งกูใส่สิบบาท กูยังหยิบยี่สิบนะเมื่อกี้ โอ้
เอาให้อิ่ม
ย
เอาให้อิ่ม
ตายตายหกสิบแล้วนะ เราเท่ากับ
ทีทีตัวเองนะ กินทุเรียนจนอ้วก อ่ะไป
นี่เราต้องหยิบหกกรัม
โอเคค่ะ
ทดสอบความซื่อสัตย์กูหยิบเจ็ด
<laughs>
กูจะเอาให้ได้อะ
เดี๋ยวเจ็ดหกอ่ะให้แกะ
สี่ห้าหก
อีกมัดหนึ่งอ่ะ เอาไปไหน
สองสี่หกเจ็ด เรา
ปิง
เอาแกะก็แกะเขา ให้ก็ย่าเขา
ไม่ได้ครับ
เราก็ต้องให้มัน มาค่ะทุกคนเริ่ม
ปิง
กูเมาทุเรียน ไปค่ะทุกคน พี่ปิงอ่ะเคยมีประสบการณ์การให้อาหารแกะมาแล้ว
โอเค จำได้ที่ราชบุรีนะคะทุกคน
ใช่ น้องอ่ะจะไม่กินถ้ามันตกพื้น
อ่ะ มีความรู้
เออนี่สาระนะ
อ่ะ อ่ะ มีประสบการณ์
คนอันนี้ฝากช่องพาไปปิ๊งด้วยนะหลอน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะคุณแกะค่ะ
อ่ะ อย่ากินอย่างเดียวนะ
หลังจากที่เดินชมสวนทุเรียนและแวะเล่นกับน้องแกะเสร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าทนความร้อนไม่ไหวนะคะ ที่สวนละไมก็จะมีคาเฟ่ในห้องแอร์แบบนี้นะคะ ให้เรามานั่งพักหลบร้อนได้ค่ะ และภายนอกอาคารนะคะ ก็ยังมีผลไม้แปรรูปแบบนี้ให้เราซื้อกลับบ้านได้ด้วยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องพาไปปิ๊งด้วยนะคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs>
ไม่ไหวแล้วครับทุกคน
กินไปทั้งหมดกี่จานคะ ไหนบอกมาสิ
น่าจะสิบกว่าจานแล้วครับ
ไม่ไหวอะปิ๊ง
เราจะออกจากที่นี่ยังไง โอ้ยอ้วกจะแตก ฉันอยากอ้วก
ใจเย็นๆใจเย็น
เพื่อรูปหลังพี่ปิ๊งนะครับ
ใจเย็นๆเอาพัดเอาพัดมาค่ะ
รูป รูปหลังนะครับรูปลงนะครับอย่ารูปขึ้น <laughs> คุ้มแล้วทุกคนวันนี้พี่ปิงคุ้มแล้ว
อย่าดมอย่าดม อย่าดมค่ะ อย่าดม
ถึงกูจะกินจนอิ่มกูก็ไม่ได้เมานะเอาลิปสติกมาให้ดม กลัว
นี่หยิบมาแล้วก็ต้องจัดจัดเอ้า นะคะ
ตอนเนี้ย พี่ปิงคงจะกินทุเรียนอีกทีเจอกันปีหน้า <laughs> ด้วยรักและหวังดี
ปิ้ง
ถ้าปิงกินอีกคำหนึ่งนี่ปิงอ้วกจริงๆนะ
อ่ะแบ่งกัน
เออ เออ
อืม ปูนี่อร่อยมาก
กูแทบกลืนไม่ลง เหมือนแบบ เหมือนระบบกลืนพี่ปิงได้หยุดสต็อปไปเลย ช่วยด้วย